สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอก จาก สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการติดตามข้อมูล สถิติยอดวิว ของป้าถอนบ้านกกอกที่ผ่านมาในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่าง กับเรื่องราววิถีชีวิตของป้าถอนที่ได้นำเสนอผ่านคลิป ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่คอยติดตามให้กำลังใจป้าถอนอยู่ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ หลายๆคลิปที่ป้าถอนได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆนั้น ก็จะมียอดวิวมากบ้างน้อยบ้าง ก็เป็นไปตามสถานการณ์นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับฤดูกาลเกี่ยวข้าวหาของป่าเก็บเห็ด ช่วงเตรียมงานกฐินและเรื่องอื่นๆอีกหลายๆเรื่อง สำหรับ สิบสอง คลิปล่าสุดนี้ยอดวิวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ฟังพระเทศนาธรรม ยอดวิว สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หกสิบเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมา วันนี้สิเป็นจังไรน้อยอดวิว สามพันหนึ่งร้อยสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมา กรวดน้ำวันพระจ้า ยอดวิว สามร้อยหกสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ ห้าสิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา บรรยากาศยามแลงๆ ยอดวิว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยสามสิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา พระอาจารย์เทศนาธรรมค่ะ ยอดวิว สี่ร้อยสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยสิบ ไลค์ คลิปต่อมา รวมยอดสมทบซื้อหม้อไฟแผงโซลาร์เซลล์ ยอดวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยสอง ไลค์ คลิปต่อมา ถวายต้นเงินที่วัดภูหลวงเด้อจ้า ยอดวิว หกร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยสาม ไลค์ คลิปต่อมา มาเกี่ยวข้าวกันเด้อ ยอดวิว สองพันเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยสามสิบห้า ไลค์ คลิปต่อมา วันนี้มีรถเกี่ยวเด้อค่ะ ยอดวิว สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยยี่สิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมา แกงเห็ดระโงกหน้าหนาวเด้อ ยอดวิว หกร้อยสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมาไปเก็บเห็ดกันจ้า ยอดวิว สามร้อยแปดสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ เก้าสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมา ขอบพระคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะ ยอดวิว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน สามหมื่นหกพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด เก้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ครั้ง คลิปวิดีโอของป้าถอนขณะนี้มีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ คลิป ก็ไม่น้อยนะครับ คลิปกว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ คลิป ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับป้าถอนเป็นอย่างดีเรื่อยมา มาดูความแตกต่างครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะนั้นผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คน และในวันนี้สมาชิกลดลงไปอีก หนึ่งร้อย คน คงเหลือ สามหมื่นหกพัน คน ส่วนจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด เก้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่น ครั้ง แต่ในวันนี้จำนวนผู้เข้าชมกลับเพิ่มขึ้นเป็น เก้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ครั้ง ผ่านมาช่วงระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น มีผู้เข้าชมช่องป้าถอนบ้านกกอกเพิ่มขึ้น หกหมื่น ครั้ง ก็ถือว่าไม่น้อยครับ สำหรับข้อมูลสถิติ ยอดวิวยอดไลค์ในบางคลิปอาจจะดูน้อยลง แต่ในภาพรวมแล้ว ช่องป้าถอนก็ยังได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่สนใจในช่วงระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นถึง หกหมื่น ครั้ง สำหรับการเข้าชมจำนวน หกหมื่น ครั้ง ก็จะมีโอกาสที่ป้าถอนจะได้รับรายได้จาก YouTube ซึ่งมาจากค่าโฆษณา สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกและคอยให้กำลังใจป้าถอน ก็สามารถช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับป้าถอนได้โดยการชมคลิปให้จบโดยไม่กดข้ามโฆษณา ก็เพียงเท่านี้ครับ สำหรับการให้กำลังใจยูทูบเบอร์ในการ ทำคลิป นำเสนอเรื่องราวต่างๆเพื่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแต่ละช่อง ก็เป็นกำลังใจให้กันครับ สำหรับเรื่องราวอื่นๆนั้น ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลของแต่ละท่านซึ่งจะให้ความเห็นตรงกันนั้นค่อนข้างจะยากเพราะคนเราต่างมีทัศนคติที่ต่างกัน หลากหลายมุมมองครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกก็สามารถสร้างช่อง YouTube ได้มากมายหลายช่องซึ่งนับว่าเป็น ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เหตุการณ์เหล่านี้ ทำให้เกิดช่อง YouTube ขึ้นมาอย่างรวดเร็วทำให้หลายๆช่อง ได้รับรายได้จาก YouTube ซึ่งก็เป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สำหรับคนไทย ยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน การเข้าชมคลิป ของ ช่องยูทูบเบอร์ ที่ท่านสนใจนั้น ท่านก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับบุคคลที่ท่านชื่นชอบได้ เนื่องจากว่าการเข้าชม YouTube ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพียงแต่ท่านสละเวลา ในการรับชมเรื่องราวต่างๆที่ท่านสนใจติดตาม และเป็นกำลังใจ ในการชมโฆษณา ให้กับ YouTube ก็ถือว่าท่านได้ส่งเสริมรายได้ให้กับ ช่อง YouTube นั้นๆ ท้ายนี้ ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้ชมทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไม่เป็นที่ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตก ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและคนรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาด ข้อมูลสถิติ ช่องป้าถอนบ้านกกอกในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ